สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับ nee kaew ayng เหมือนเดิมเลย ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่แก้วด้วยนะครับ อ่า โอเคครับผม ตอนนี้นะครับผม เรามาอยู่กับกิจกรรมแฟชั่นอีโวนะ อีโวนะผม อีโวเลยมันตัวตัวเย เป็นกิจกรรมสุดพิเศษนะครับผม รวม สาม ชุดใน หนึ่ง ตู้นะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้มีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ สิงหาถึง ยี่สิบหก สิงหาเท่านั้นนะ มีเวลา เจ็ด วันนะครับผม อันนี้เป็นการถือว่าฉลองครบรอบ สี่ ปีกันเลยทีเดียว ใครที่รออยู่เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยดีกว่าครับ มาแล้วทุกคน ไอ้ยะ บอกเลยว่าเดี๋ยวพี่แก้วนะคะผมจะพาไปดูนะครับผมว่าภายในตู้เนี่ยมีชุดอะไรบ้างนะครับผมและพี่แก้วเล็งชุดไหนไว้บ้างนะ อ่า อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันดีกว่า นี่เลยครับผมสิ่งที่พี่แก้วอยากได้นะคะผมคือชุดนี้เลยนะครับ คือเอาจริงๆไม่ได้อยากได้ชุดนะ คืออยากได้หน้ากาก พี่แก้วอยากได้หน้ากากมันนะคะผม แต่ว่าที่พี่แก้วทำคลิปช้าต้องแจ้งก่อนนะคะผม <laughs> ตลกตัวเองอ่ะ พี่แก้วคิดว่ามันใส่ได้แต่ผู้ชายทุกคน เออ เราเพิ่งมารู้ตัวว่าอ๋อแกมันใส่ได้ทั้งหญิงและชาย โอ้โห ไม่อย่างนั้นนะน้องๆน้องๆได้เห็นคลิปพี่แก้วตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะผม วันนี้ก็เลยเห็นคลิปกันค่อนข้างช้านิดนึงเนาะ โอเค สำหรับใครที่รอชุดนี้นะคะผมหรือว่ารอหน้ากากตัวนี้มันกลับมาแล้วนะคะ ใช้สามพินเนาะ แล้วก็เจ็ดเหรียญนะครับผม แล้วก็จะมีในส่วนกิจกรรมตัวนี้ด้วยนะครับผม เขาเรียกว่าอะไร เซต Ruby Heart เหรอ Ruby Heart เหรอครับผม นี่ อันนี้คือจะเห็นคนใส่ค่อนข้างเยอะมาก หัวสีนี้ฮิตมากๆค่ะคนดูขา หัวสีนี้ฮิตมากๆทุกคน อ่า แล้วก็จะมีในส่วนของชุดผู้หญิงเนาะ เชื่อว่าน้องๆหลายๆคนคงได้ได้ดูแล้วแหละ เอาจริงๆ ได้ดูหมดแล้วแหละว่ามันมีชุดอะไรบ้างนะคะผม คือถ้าไส้มันไม่ขาดอะ พี่ว่ามันสวยนะ ไส้มันขาดไป <laughs> ไส้มันขาดอ่ะ อ่ะ แล้วก็จะมีอีกหนึ่ง หนึ่งกล่องนะครับผม อันนี้จะเป็นเซตอะไรอะ สกาเลตเหรอ สกาเลต นี่นะครับผม น่ะ ก็จะมีทั้งชายและหญิงเหมือนกันเลยนะครับผม นี่ แต่ว่าพี่แก้วคงจะเอาแค่ชุดเดียวนะครับผม ชุดนี้แหมคิดด้วยนะ ลองคิดนะครับผม โอเค พี่แก้วมีเพชรอยู่ สามพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด เพชรนะครับผม ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่า คือตอนนี้คือหินน่ะ พี่แก้วมี สิบสาม หิน คือยังไงหินไม่กลัวอยู่แล้วนะผม แต่ว่ากลัวในส่วนของพินเนี่ยมันจะออกไหมนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปลองสุ่มกันเลยดีกว่าครับทุกคน เออ มา เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า พี่แก้วขอหมุนที่ ห้า ครั้ง สองร้อยเจ็ดสิบ เพชรนะครับผม ไป เดี๋ยวเราไปหมุนกันเลยดีกว่า ไป ไป เรียบร้อย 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 โย่ เฮ้ย เฮ้ย ได้พินอะไรมาทุกคน อ๋อ พินในตู้นั้นใช่ไหม อ่ะอ่ะถือว่ายังดีนะครับผมอ่ะยังดีได้มาหนึ่งพินนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยดีกว่าครับคนดูค่ะพี่คิดว่าเราคงเรามาสุ่มช้ามันคงจะไม่เกลือเนาะ มาสุ่มสายแล้วคงไม่เกลือนะคะผมปะลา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 เรียบร้อย เฮ้ยได้พินอีกอันนึงมาว่ะเฮ้ยสองอันว่ะทุกคน เชดโด อุ้ยอันนี้เป็นชุดอะไรนะ รู้นึกชื่อกล่องออกอะแต่แบบอ๋อหุ่นเชิดทุกคนหุ่นเชิดเขาเรียกหุ่นเชิดนะสั้น เย้ได้หุ่นเชิดสองอันนะเอาเรื่องนะครับผมไอ้กล่องที่อยากได้แม่งยังไม่มาเลย ใครยังไม่กดไลค์พี่แก้วหรือเปล่าฝากกดไลค์ให้หน่อยเร็วฝากกดไลค์ให้หน่อยเร็วไปต่อกันเลยดีกว่าครับคุณดูค่ะ ไปนั่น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 โอ้โหเลยว่ะ เลยว่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยมาเช็ดโดหนึ่งอันแล้ว ขาดอีกตั้งสองอันจะร้องว้าวทำเพื่อ โอเคครับผมมาอีกหนึ่งพินนะคะผมสำหรับชุดนั้นนะคะผมชุดนั้นชุดนี้ป่ะต่อกันเลยดีกว่าครับผมตอนนี้เหลือ สองพันสี่ร้อย แล้วนะครับผมนั่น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  นั่น เชโดมาสามอันว่ะเมื่อกี้ ไอ้ยะ ไอ้ได้หุ่นเชิดอีกแล้วผมหัวใจหุ่นเชิดนะแหมชุดที่กูบอกตลกนี่มันได้จังเลยนะครับผม ได้จังเลยนะคะผมอ่ะ นี่นี่ฉันจะเอาวันนี้ลูกค้าต่อเลย อ่ะเอาไม่ต่อแล้วลูกไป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 เรียบร้อย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเหลือพันแปดแล้วนะลูกค้า อืมต่อเลยดีกว่าครับ เอ้ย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  เอ้ยโอ้ยเกลือล้วนๆไม่มีอะไรผสมเลยครับผมอื ไม่มีอะไรผสมเลย เฮ้ยเอาจริงๆชุดเนี้ยได้แล้วนะพี่ได้ชุดนี้เลยเนี่ยสำหรับห้องเนี้ย โอ้โห ได้นี่เลยเนี่ย <laughs> โอ้ยได้ชุดนี้นี่หว่าทุกคน เชดโดตู้นี้ได้ชุดนี้นี่หว่า โหแต่ไม่เล่นผู้ชายเนี่ยดิหรือมันใส่ทั้งหญิงทั้งชายไม่น่าจะใช่นะ ไปต่อกันดีกว่าครับผม มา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  อืมเออ โอ้โห บัตรสร้างห้องรัวๆหนึ่งหนึ่งกับพี่ไหมน้องโหยเหลือพันสามร้อยเพชรแล้วทุกคน โอ้ยมันจะออกปะวะ เฮ้ยเอาจริงเหรียญก็ไม่ออกนะรอบนี้ปิดเหรียญพี่แก้วไม่ออกเลยทุกคน เอาเรื่องว่ะไปต่อเลย โอ้ยใครยังไม่กดไลค์พี่แก้วหรือเปล่าครับผมฝากกดไลค์พี่แก้วหน่อยเร็วเป็นกำลังใจพี่แก้วหน่อยนะครับผมให้พี่แก้วแบบ ได้หน้ากากได้ไหมอยากได้หน้ากากอ่ะโอ้ยเลยหมดเลย เลยหมดเลยคนดูเฮ้ย โอ้ จิตใจต้องกรันกรันแล้ว โอ้ โอ้ไม่นะ ไม่นะ ไม่นะไม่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  มันมันเลยตลอดเลยอ่ะเฮ้ย ชิดดูอันที่สองมาแล้วทุกคนเฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยมาแล้วทุกคนเย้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  ครบแล้วโอ้ย โอ้โหตื่นเต้นว่ะเพชรเหลือด้วยอ่ะโอ้โห โอ้ยไปแลกเลยดีกว่าทุกคนโอ้ยดีใจเบอร์แรงขอโทษทีนะคะคุณดูค่ะเอ้ยนี่อันนี้นะครับผมพี่แก้วได้มาสามพินนะครับผมโอ้โหเอารู้แล้ว รู้แล้วเข้าใจแล้ว คือได้พินจริงได้พินเยอะจริงแต่เหรียญขาดนะ คือต้องเลือกนะผมว่าถ้าน้องจะเอาชุดนี้คือเพชรเอ้ยเหรียญพี่มีสิบสามนะทุกคน <laughs> กับกล่องนี้พี่แก้วก็ได้เหมือนกันนะผมซึ่งเหรียญมันก็ขาดนะครับผม กล่องนี้ได้หนึ่งชุดเหมือนกันนะครับผมเอาจริงๆมันได้ทุกกล่องเลยแต่ว่าเหรียญไม่พอนะครับผม <laughs> งั้นพี่แก้วขอเลือกชุดนี้เลยละกันนะครับผมเพราะว่ามันใส่ทั้งชายทั้งหญิงเนาะโอเคงั้นพี่แก้วทำการแลกเลยละกันนะครับผม แลกดีครับน้องๆเอาเรื่องอะครับเอาเรื่องอะโอ้โห ชุดใหญ่ไฟกระพริบกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมสุดยอดไปเลย อ่ะเดี๋ยวเราไปใส่ให้ดูกันดีกว่าครับผม สวมใส่ทั้งหมดเลยละกัน สวมใส่ทั้งหมดเลยละกัน เอ้ยอะอ้าวโหเดี๋ยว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 ชิดดูอย่างเทพอะครับน้องๆ
We all deserve the
เอ้ยโอ้โห สวยอะครับ
We all deserve
เฮ้ยเท่ากับพี่แก้วหมดเพชรไปเท่าไหร่นะ พี่แก้วมีอยู่สามพันกว่าเพชรใช่ปะโอ้ก็หมด พี่แก้วมีสามพันกว่าเพชรเหลือแปดร้อยกว่าเพชรอะคนดูพี่แก้วฝากคำนวณให้หน่อยดิว่าพี่แก้วหมดไป เท่าไหร่ พี่แก้วหมดไปเท่าไหร่ ฝากคำนวณให้หน่อยไหมคือตอนนี้เหลือหกเหรียญ หุยพี่เก็บเหรียญดีกว่าไหมอะเหรียญกับพินเนี่ยคือชุดพวกนี้พี่แก้วไม่ไม่ได้แบบอยากได้อะเอาจริงๆแต่มันได้ชุดนี้เลยนะเนี่ย <laughs> มาได้ชุดพวกเนี้ย เอาจริงๆมันได้แล้วเห็นไหมแต่ว่าพี่แก้วขอไปคิดก่อนละกันคือแบบเสียดายเหรียญนะทุกคน <laughs> เสียดายเหรียญนะเออแต่ถ้าเป็นน้องคนอื่นเล่นผู้ชายนี่คือแลกไปเลยนะคะผม โอ้ยเกลือหรือเปล่าพี่ไม่รู้ว่าเกลือหรือเปล่านะแต่ว่าใครชอบคลิปนี้หมดกันไปเท่าไหร่ก็ลองคอมเมนต์บอกพี่แก้วกันบ้างนะครับผมอยากรู้ว่าเกลือหรือไม่เกลือนะครับผมก็อย่าลืมนะครับฝากติดตามพี่แก้วด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมากเลยครับบ๊ายบายครับ
On a show, she's acting like a pro. Oh, baby, let's go.
Passionate.